เอาน้องวีนา
มามามาน้องวีนามาสิบลูกมาแล้ว ผมจะไปสัมภาษณ์แล้วใครยังไม่ได้ซื้อเร็ว มามาสวัสดีครับ
เราไม่เหมือนกันจริงๆ ก็มาแล้วนี่ไง
เดี๋ยวนะ กลัวโป๊ะ ตอนนี้มีนเบบติดอันดับเจ็ดนะ
อะไรนะติดเหรอ
ใช่
ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว ติดทำไม
เราเป็น
ตัวจึ้งเหรอ
ประเทศไทย
ดูพูดเข้า เราตัวจึ้งเหรอ
ทุกคนรู้ แต่บางคนก็ไม่รู้ วันนี้ยังไม่ได้ถ่าย
ได้ได้
คือเขินแหละไม่เจอคนเลย
อุ้ย เดี๋ยวไปถ่ายให้พี่กัน
ให้แล้วใช่ไหม
ยัง หนูเพิ่งมาถึงเนี่ย
มันเป็นงั้นไปไม่มีอะไร
คนเยอะปะ
เนี่ย
บอกแล้ว
ไปถ่ายไหม
อยากทำจัง
ถ่ายไหม
สาม
อ๋อถ่ายแล้ว
ติดให้อยู่แล้ว ฟังคำนี้ไว้ยังไงก็หน่อยต้องมีจากงาน ยังไงก็เข้าห้า
อ๋อ
เกรดเท่าไหร่ว่ากัน
พี่อุ้ม พี่อุ้ม ต้องเรียกดัง
พี่อุ้มพี่อุ้ม Happy birthday พี่หมูตุ๋น
อะไรนะ
Happy birthday พี่หมูตุ๋น
แพงมาก
ตื่นเยอะ
อะไรอะคะ
มือไปโดนแสง
คิดว่าน่าจะมีแต่ว่ายังไม่ได้มีที่แบบลงทุนมาแล้ว แต่คิดว่า
ต่อไป นี่
ถี่มากก็
ทีนาลี
ซื้อนะ มีลังซื้อ
แต่เราแต่เราก็คิดว่ามันน่าจะมีอย่างอื่นปะที่เราของ
อาจจะเป็นแบบว่าสินค้าอื่น
คือเขามีสินค้าอย่างอื่น
ที่ไม่ใช่ชุดชั้นในอะไร
ในบริษัทเขามีขนมแมวเลียปะ
เขาจะจ้างบูกินกับโบด้วย
แต่ว่าเรา
แต่ยังไม่ได้จ้างนะแค่พูดเฉย
ไม่อยากจ้างเลย แล้วก็เอาแมวสองตัวไปวาง
คนนี้มาจากแคนาดา ใช่ แล้วก็มี มีจีนด้วยแล้วก็มี สิงคโปร์ สิงคโปร์ โอ้ย ก็ลองเล่นดูสิ
กูยืนทำท่าอะไรของกู
ทำไมอะ
ยืนอย่างนี้
ฟังนี้ด้วยนะ เราเป็นแฟนคลับบรูคลินแอนด์บอมเบย์
หรอ คนรีบบรุกลินแอนด์บอมเบย์หรอ
มินเบฟ
มินเบย์
เบ เสียงต่ำมาก กูชอบเป็นคนแต่งตัว
เขาบอกไปทำงานมา
อ๋อ พูดถึงพูดรายใหญ่
อุ้ยรูปนี้
โคตรอ่ะโคตรเอา โคตรอ่ะ
เอออยู่ไม่แล้วรูป
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ได้ได้ไปมอบนะ
บาย
ดูแลตัวเองเยอะๆนะ
ขอบลูทูธแล้วขอบลูทูธก่อน
กิน เยอะมากเลยนะ
กับบลูทูธถ่าย
อะไรนะ รถทูคอนโดเลย
เป็นแฟนคลับบรูคลินแอนด์บอมเบย์
หรอ คนรีบบรุกลินแอนด์บอมเบย์หรอ
มินเบฟ
มินเบย์
เบฟ
เสียงต่ำมาก
กูชอบเป็นคนแต่งตัว เขาบอกไปทำงานมา
อ๋อ พูดถึงพูดรายใหญ่
อุ้ยรูปนี้
โคตรอ่ะโคตรเอา โคตรอ่ะ
เอออยู่ไม่แล้วรูป
โอเคทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ได้ได้ไปมอบนะ
บาย
ดูแลตัวเองเยอะๆนะ
ขอบลูทูธแล้วขอบลูทูธ
กินเยอะมากเลยนะ
กับบลูทูธถ่าย
อะไรนะ รถทูคอนโดเลย
ขอบบลูทูธขอบลูทูธ
See you in Singapore.
ใครถ่ายรูปไหมใครถ่ายรูปอีกมา
ถ่ายไปหลายรูปแล้ว อ๋อถ่ายกับ
กินกาแฟกินกาแฟ
ถ่ายกับอุ้ม ใช่ไหม
ใช่ กินกาแฟ
ซีนดีซีนดี
กระเป๋าพี่มีนาอยู่กับแม่นะทุกคนอยู่กับแม่ กระเป๋าอยู่กับอยู่กับแม่
ไม่กินกาแฟ
แม่ถือไว้อยู่
สวัสดีค่ะ
ไว้นี่ ไว้นี่มัน
ไม่นี่เมื่อกี้เหนื่อย อะไรนะ เธอพูดจริงจากใจไหม
Don't cry you are so
สามสามวันไป
บาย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 
ไปแล้วหิว
บาย